ผึ้งขาวดงครับ เห็ดก่อหน้าแห้งครับ
เอ้ย
เฮ้ย ดอกแบบงามเลย
แบบหนาเลยเบิ่งติล่ะพุ่น มาบ่ไกลปานใดเด้นี่ ออกเป็นหุ่มขามีแต่แบบอ้วน
ขาใหญ่เนาะ
ๆอืม
ผึ้งแดงคามบอกสาวเปีย
ค่ะ ออกจั่งใดบุนี่มาเบิ่งแหน่
อีหยังล่ะนะ เอามาเบิ่งแน่พี่น้อง
ออกแนวใดก็บ่รู้ เห็ดตกหลุมเด้อ
โอ้ยเพิ่นจะออกแนวใดเด้
โอ้ยดอกสมบูรณ์ขนาดได้บ่
อ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สิบแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าล่อหาเห็ดเหมือนเดิมครับ ก็หลังจากที่บ่าวไทยกับสาวเปียห่างหายไปนานครับทุกคนกับการทำคลิป หาเห็ดหาอยู่หากิน ก็วันนี้ก็กลับมาวันที่สองนะครับทุกคน สำหรับ การตามล่าหาเห็ดผึ้งแดงก็ไม่รู้ว่าจะหมานเท่าเมื่อวานหรือเปล่านะครับทุกคนหรืออาจจะไม่ได้เลยก็เป็นได้ ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ไปครับ มาเด้อครับ ดอกแรกแหกหมานวันนี้ เห็ดผึ้งแดงเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียคุยกันอย่างดิบดีเมื่อวาน
อาจจะมาเร็วเนาะ
ว่าจะมาเร็ว เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียกลับไปก็จนวุ้ยจนเกือบหกโมงเย็นเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เฮ้ยก็เลย ตอนเช้ามาบ่าวไทยก็มานั่งตัดคลิปแต่งคลิปครับ กำลังได้ลงคลิปวันนี้เอ้ยลงคลิปของเมื่อวานนี่ ดอกเล็กก็ยังจงไว้อยู่ครับทุกคน คนมาอืออาอืออาเลยเนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ
คนหลายขนาด รุ่นนี้น่าจะหลายครับทุกคนวันนี้ จักแม่นบ่แม่นเด้อ
ดอกที่ไม่เห็นน่าจะเหลือ
ผึ้งขาลายครับ จักเป็นแนวใดเด้อวันนี้จักบ่าวไทยกับสาวเปียจะได้คลิปบ่น้อ มารอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง จักยังไงเด้อพี่น้องครับวันนี้นี่ บ่าวไทยกับสาวเปียจักจะได้คลิปอยู่บ่ คนก็หลายหลาย
โอ้ย
เห็ดก็จะหายไปไหนครับทุกคน
เดินไปตรงไหนมีแต่เสียงคนนอนเลย
มาจังใดน้อเห็ดองนกนี่ ดอกงามขนาด จะออกแนวใดนอเห็ดเสาเปีย
ค่ะ บางผมเคยออกหลายๆก็มีสามสี่ดอกเนาะ
บางทีก็ไม่มีเลยครับ อีกอย่างวันนี้คนหลายด้วยเนาะ
ค่ะ
เห็ดไม่รู้ว่าจะได้ได้เก็บกี่วันเด้อครับทุกคน เห็ดผึ้งขาลายครับ เมื่อกี้สาวเปียได้หลายดอกอยู่เนาะแต่ว่าไอ้นี่บ่าวไทยไปเอารถมา
ค่ะ
แล้วก็มีคนมาสาวเปียก็เลยเก็บเลยครับ เห็ดจะออกยังไงครับทุกคนวันนี้ กลัวหมดไปเลยอยู่หรอก ออกใหม่บ่เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไม่รู้บ่าวไทยกับสาวเปียจะไปหาที่ไหนดี
จะหมานบ่น้อ
บ่าวไทยกับสาวเปียนี่ญาติหมดไปเลยอยู่ดอกทุกคนเห็ดนี่ดอกเห็ดงามขนาดเลยเด้อ
ไม่เป็นไร
เบิ่งเนี่ย
อืม
นึกว่าตุ๊กตา ได้แต่รุ่นนี้นะแป๊บเดียวเต็มตะกร้าเนาะ
เต็มที่แล้วนี่ หนักด้วยเด้ ดอกแน่น
นี่นะครับทุกคน
อาจจะแนวนี้เนาะ
บ่าวไทยอยากได้แต่แนวนี้นะ
สีงามงามได้เห็ดตรงนี้นี่ สาวเปียกับ
สีงามขนาด
บ่าวไทยทำมาตั้งแต่เมื่อวานนี่บอกโอ้
เบิ่งที่ละครับนี่เออแต่ละดอก
เดี๋ยวเก็บ
ออกมานี่
เก็บออกมาก่อน
โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียเหลือใจครับ
รอยเขี่ยมากหลายนึงเนาะ
จักลอยเขี่ยจักเพื่อนหาก่อนจนว่า บ่าวไทยกับสาวเปียกำลังรู้ว่ามันออกคือกัน เอ้ย ขยอนเพื่อนจะไม่ได้เต็มตะกร้าเนาะ
ค่ะ
งามแห้งครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ มีแต่ดอกงามๆพอดีแกงเลยเด้อ เห็ดผึ้งแดงครามวันนี้นะครับ จะดอกสวยๆ เบิ่งที่ละครับ งามแห้งเด้อเห็ด โอ้ ผึ้งแดงขาลายด้วยเนาะ
แม่นแล้วนี่สาวเปียวะ
ออกแบบนอนๆ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ
เห็ดผึ้งข้าวก่ำหรือว่าเห็ดผึ้งไตไก่เนาะ
ผึ้งช็อกโกแลตบ่
ใช่ค่ะบางที่ก็เรียกไม่เหมือนกัน
หลายชื่อเหลือเกินครับ
แต่บ้านสาวเปียเรียกเห็ดผึ้งข้าวก่ำเนาะ
ก่อแดงมาจากไหนเด้อพี่น้อง ดอกแบบงามเลยเด้อสองดอก สาวเปียเดินมาเจอ แล้ว บอกไทยกับสาวเปียก็ยังไม่ได้วนเลยเด้อเห็ดก่อแดงเนี่ยไม่ได้หาเลยเนาะ
ไม่ได้หาเลยค่ะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะออก
เดินผ่านมาแต่บักหลายห่มเนาะ
ผึ้งแดงคามบอกสาวเปีย
ค่ะ ออกยังไงบุนี่มาเบิ่งเนี่ย
อีหยังล่ะนะ เอามาเบิ่งแน่พี่น้อง
ออกแนวไหนก็บ่รู้ เห็ดตกหลุมเด้อ
โอ้ยเพิ่นจะออกแนวใดเด้
โอ้ย
อ
ดอกสมบูรณ์ขนาดได้บ่าวไทย
เฮ้ย
ตัดเชื้อมันไว้
ขาตั้นด้วยครับ ขาแบบอ้วนแบบใหญ่
โอ้ยเบิ่งติล่ะ โอ
อีหยังล่ะคือมาอ้อกในรู
ย เชื้อเพิ่นอยู่ตรงนี้ติล่ะเขาก็มาขุดหลุม
เฮ้ยแล้วอยู่ข้างทางไม่มีใครเห็นเนาะ
ออกแนวใด
เบิ่งแน่พี่น้องนี่
ตกดอกนี้ได้บัดนี้
เฮ้ยดูขา
เอ้ย
ป๊าด
มีแต่ดอกงาม ดีละสาวเปีย
สี่ดอกเด้อ
สาวเปียฝังไว้เป็นเชื้อต่อ
เฮ้ยงามขนาด
โอ้ย
เฮ้ยงามแห้งพี่น้อง
จะออกจังใดเด้อนี่
เห็ดแดงหนาแนวนี้นะครับ
ดอกคือใหญ่แท้เนาะเห็ดแดงหนาป่านี้
เฮ้ยแล้วดอกหนาเนาะ
ค่ะ
ดอกหนาดอกสมบูรณ์ขนาด
โอ้ยจริงๆล่ะ
เบิ่งแน่ครับ ออนซอนเด้ แต่ละดอก
เป็นไงโอ้ย
ก่อแดงอีกแล้ว
มองละดอกที่เป็นนะ
โอ้ยใบไม้บัง
ขามีแต่แบบ อ้วนๆ
ขาใหญ่เนาะ
อืม ดอกงามงาม
หืมจะเต็มตาที่สาวเบียร์
จะเต็มแล้วค่ะ
เห็ดมีจะดอกงาม พออีกแล้วเนาะ
ค่ะ มาบ่ไกลปานใดเด้อนี่ ออกเป็นห่มเหมือนกันเนาะ โอ้ได้แต่เห็ดแดงหนาแนวนี้ก็เอาเด้อนี่เต็มตะกร้านี่
มีจะดอกหนาๆงามๆเด้อครับ
นี่ทีละ
เห็ดก่อหน้าแห้งครับ
ไป
เฮ้ยดอกแบบงามเลย
แบบหนาเลยเบิ่งติละพุ่น
ว่าจะปิดคลิปแล้วนะเนาะ
ค่ะ
มาเจอเห็ดผึ้งข้าว
โอ้ ดอกหมักหนาหนึ่ง
ผึ้งข้าวดงครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมายของบ่าวไทยกับสาวเปียวันนี้ครับผม หมานคือเก่าครับเกือบเต็มตาเด้อพี่น้อง วันนี้ยิ่งได้แบบว่างามแห้งครับเห็ดผึ้งแดงมีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน เบิ่งที่นะครับ มีแต่ดอกขาตันๆเลยเด้อวันนี้นี่ ฮอดบ่มีดอกขาเน่า มีแต่ดอกขาตันๆนุ่นอ้วนใหญ่ๆนี่ บ่าวไทยยิ่งออนซอนนี่ อู้หนักเติบเด้อทุกคนเนี่ยจะกล้าแค่นี้นี่ลองเบิ้งทีละครับ เห็ดมีแต่ดอก ขาใหญ่ๆตันๆนี่ ดอกพวกนี้นี่ ที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บในท่อนี่ครับทุกคนไม่ไม่ใช่ครับทุกคนในหลุม ที่ สี่สี่ดอกที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บนี่ที่ว่าออกในหลุมนี่ที่บ่าวไทยกับสาวเปียม่วนกันนี่ ก็ถือว่าหมานครับทุกคนเป็นที่น่าพอใจมาก พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าล่อหาเห็ดเก่านะครับทุกคนถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดเห็ดออกแบบนี้ครับเห็ดออกพอได้เก็บพอได้เล็มนี่ บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะ มาเช้าหน่อยแต่ก็ไม่ได้มาเช้าสักทีครับแต่ว่าก็จะช่วงเช้าเนี่ยนะครับทุกคนมาหาเห็ดหาคลิปพอได้มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันถ้าว่ามีเห็ดนะครับ ก็ค่อยจะกลับไปเปิดร้านครับผมค่อยกลับไปตั้งร้านขายของ ก็ช่วงเช้าก็จะหาเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องดูกันเอาละครับทุกคนก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับยอดได้ยอดหมาวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจของบ่าวไทยกับสาวเปียครับ อ่อนซ้อนมากครับเห็ดผึ้งแดงขาลายอ่ะ ไม่ใช่ครับทุกคนเห็ดผึ้งอ่าผึ้งแดงคาม ผึ้งแดงอ่าผึ้งแดงขาลายก็ได้คือกันแล้วก็เห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งข้าวคำเห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็กเห็ดขาวดินเห็ดผึ้งไข่ ก็เห็ดกอแดงก็ได้ครับทุกคนมีจะดอกสวยๆเลย เอาละครับทุกคนคลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของที่สิบนะครับเดือนอ่าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ และก็เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ